สวัสดีครับคุณผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนามาติดตามรับฟังภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันครับ กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลของหน่วยดำเนินการประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และนั่งสมาธิตั้งจิตอธิษฐานถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดาขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและทรงมีพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ววันณเขตที่ตั้งหน่วยนี่คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จบข่าวอับดุลการีหะสนิอ่าน